พร้อมนะครับพี่จิ๋ม
ค่ะ
สวัสดีครับจิ๋ม-ลลนา สุลาวัลย์
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณมากเป็นเกียรติมากครับวันนี้ก็สู่วัยอลวนฮ่า
ใช่ค่ะ
นะครับเป็นยังไง
ฮ่าฮ่าหัวเราะอย่างเดียว
ได้ดูเต็มๆแล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็สนุกค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือพี่เอ๋ทำเรื่องนี้อะคือสามารถดูได้ทั้งเด็กรุ่นใหม่แล้วก็ ผู้ใหญ่รุ่นเก่า
ครับผมจากการที่ไม่ได้แสดงหนังมา 15-16 ปี
โอ้นี่ก็ตั้งแต่วัยภาคสี่เนี่ยมันก็10
ตั้งแต่ภาคก่อน
กว่าปีนะ
ใช่ครับแล้วแบบว่าการถ่ายทำตอนถ่ายทำเป็นไงบ้างครับ
ก็ เรื่องนี้ เหรอคะ
ใช่ครับ
ก็สนุกดีค่ะ แล้วก็คือมันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมาก เพราะว่า คนที่เข้าด้วยเนี่ยก็คือ พวกเราทั้งนั้นน่ะพวกวัยรุ่นทั้งนั้นเลย เหมือนได้กลับมาอยู่บ้านเราอย่างเงี้ย
ได้เห็นว่ามีทั้งบู๊มีทั้งล้มอะไรเยอะแยะแบบ save ตัวเองไงบ้างไหมครับ
เออใช่ ค่ะ ก็ ไอ้ที่บัมน่ะล้มจริงนะแต่ว่ามันไม่ได้เจ็บหรอกว่ามันเป็นเนินทราย สนุกดีค่ะ
ครับผมดูแล้วก็สนุกดีนะครับและกับตอนนี้ก็ลลนาคิเช่นก็เปิด
เปิดปกตินะคะอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะ
ปกติแล้ว ครับผมเป็นแบบว่าเราตอนนี้เราผ่านโควิดมาได้ยังไงบ้างครับหรือว่า
ที่ร้านเหรอคะ ก็ปิดค่ะ เขาให้ปิดเราก็ปิด เอามันดีขึ้นเราก็เปิดอย่างเงี้ยค่ะ ต้องตามกระแส
มีเมนูใหม่แนะนำไหมครับ
เออเมนูใหม่ก็มีตอนนี้ก็โอ้โหอะไรอ่ะสามเหม็นของเรานี่ก็มีทุกวันนะคะ แล้วก็อะไรอะสามชั้นทอดโอ้โหของหมอ สามชั้นทอดน้ำปลา แล้วก็พวก ทั่วๆไปค่ะ
เชิญได้ที่บ้านโป่ง
แซ่บๆเชิญได้นะคะ ที่ลลนาคิทเช่นบ้านโป่งค่ะ
ครับผม
แล้วหลังจากกิจกรรมวันนี้แล้วเดี๋ยวต้องมีอะไรอีกไหมครับ
อ๋อก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องไปที่ อิมพีเรียลอะไรบางนาพี่เอ๋อะค่ะ ก็ต้องไปช่วยช่วยกันตอนนี้คือ
ช่วยโปรโมท
ค่ะต้องช่วยกันโปรโมทนะคะ
อยากจะให้ พี่จิ๋มสัมภาษณ์ว่า ถ้าเกิดมีคนที่อยากจะติดตามพี่จิ๋มสามารถติดตามได้ทางไหนบ้างครับ
ใช่ไม่ติมเปิดไหมแบบว่า Facebook อะไร
ครับ สำหรับคนที่ยังติดตามผลงาน
ก็
มี
ของ
อ๋อก็
แฟนๆเยอะ
ตั้มโอ๋อยู่อาจจะคิดถึงตั้มโอ๋
ในเพจร้านก็มี
เพจร้านชื่ออะไรนะครับ
ลลนาคิทเช่นนะคะ
เล่นเองด้วย
ค่ะจุ๋มเล่นเอง
ลลนาคิเช่น
ค่ะ
ก็ไปคอมเมนต์ไปเสนอแนะอาหารกัน
ได้ได้
ครับผม
ใช่ดีคือไปอุดหนุนเลยอร่อย
ครับผมแล้วกับอาหารนิดนึงกับการร่วมงานกับน้องแน็กน้องทีนอะไรเงี้ย
เออน่ารักค่ะ ต้องยอมรับว่าเขาเล่นเก่ง แล้วไม่คือไม่ อึดอัดนะคะเล่นกับเด็กๆน่ารักดี
เรียกว่าเบื้องหลังกองถ่ายนี่อลวนน่าดูกันไหมครับ
เออ <laughs> ก็อลวนปกติ
ครับผมเรียกว่าคือดูแบบว่า รื่นรมทั้งหน้าฉากหลังฉากเลย
ใช่ค่ะ ทุกคนน่ารักอ่ะ
ครับ
แม้ทั้งทีมงาน
ฝากผู้ชมทางบ้านกับภาพยนตร์เรื่อง
วัยรุ่น
วัยอลวน
ห้า
ห้า
สั้นสั้นนะครับ
วัยอลวน55นะคะจิ๋มก็อยากจะให้ แฟนๆทั้งวัยอลวนตั้งแต่ภาค1ยันภาค5เนี่ยนะคะก็ ถ้าเป็นน้องๆก็พาคุณแม่ไปดูคุณพ่อไปดูก็จะนั่งยิ้มอะค่ะคือหนังเรื่องนี้ไม่มีพิษมีภัยต่อสังคมนะคะเป็นความรักความอบอุ่นของครอบครัว นั่นแหละค่ะต้องไปลองดูค่ะ
ขอบคุณมากครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ